สวัสดีครับ วันนี้ Offroad TV นะครับเราพามาที่บรรยากาศของการเปิดตัวรถยนต์ SUV รุ่นใหม่ของทาง Hyundai นะครับนั่นก็คือ The All New Santa Fe นะครับซึ่งก็เป็น Generation ที่ 5 แล้วนะครับในส่วนของรุ่นใหม่นี้ราคาจะเป็นยังไงนะครับรูปแบบดีไซน์เขาจะเปลี่ยนไปขนาดไหน เพราะว่าเท่าที่รู้ก็คือมันเป็นการพลิกเรื่องของดีไซน์เขาแบบเต็มร้อยเลยนะกลายเป็น The All New แบบชัดเจนเลย ไปดูรายละเอียดกันครับว่า Santa Fe รุ่นใหม่น่าสนใจขนาดไหนครับ เอาละครับ เปิดตัวแล้วก็ประกาศราคากันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Hyundai The All New Santa Fe Generation ที่ 5 นะครับ ซึ่งเขาประกาศราคาอย่างเป็นทางการออกมาน่าสนใจมาก ๆ นะครับ เพราะว่าเขาเปิดออกมา 2 รุ่น โดยในรุ่น Exclusive เนี่ยเริ่มต้นอยู่แค่ 1,599,000 บาทเท่านั้น ส่วนในรุ่น Prestige ก็อยู่ที่ 1,749,000 บาท ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าด้วยราคาแบบนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าเป็นรถ SUV ไซส์ใหญ่ที่ราคาเร้าใจสุด ๆ นะครับ ซึ่ง Santa Fe นี่นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถ SUV แถวหน้าของ Hyundai ที่ครองใจผู้ใช้งานทั่วโลกมาแล้วมากกว่า 25 ปีนะครับ ส่วนรุ่นใหม่นี้นะครับเป็นการพลิกดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งก็มาในแนวคิดของ Born in Boxy นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตัวรถนั้นก็จะมีความเหลี่ยมนะฮะ ซึ่งในความเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทรนด์ของรถ SUV รุ่นใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนการดีไซน์อย่างนี้ก็จะเป็นงานดีไซน์ที่ค่อนข้างมีความแตกต่างจากดีไซน์ของ Hyundai รุ่นอื่นๆ อย่างชัดเจนเลยนะครับ มีตัวถังที่เป็นทรงเหลี่ยมสะดุดตา และก็ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะที่ชัดเจนมากๆ รวมถึงการออกแบบห้องโดยสารที่ทำได้น่าสนใจมากๆครับ โดยเฉพาะพื้นที่เรื่องของการปรับเบาะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเบาะแถว 2 ที่เป็นการปรับด้วยไฟฟ้าอีกด้วยนะครับ ตรงนี้น่าสนใจสุดๆเลยนะครับ ซึ่งถือว่าตอบโจทย์การใช้งานสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถ SUV แบบครอบครัวอย่างนี้แน่นอนเลยนะครับ และโดยส่วนของห้องโดยสารเนี่ยนอกจากจะมีความโดดเด่นของตัวเบาะแถว 2 แบบ Captain Seat ที่ปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่านี่ยังเป็นหนึ่งเดียวในคลาสอีกด้วยนะครับ ที่มีแบบนี้ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับเป็นเลาจน์สุดหรูเลยนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอคู่ Panoramic Curved Display ขนาด 12.3 นิ้วนะครับ 2 จอต่อกันนะครับ เป็นหน้าจอแบบยาวเลยนะฮะ ซึ่งเป็นหน้าจอ Infotainment ที่เรียกว่าไร้รอยต่อเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เก็บของตรงช่องคอนโซลกลางเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเปิดได้ทั้ง 2 ฝั่งอีกด้วยนะครับ มี Dual Wireless Charge มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกับ ระบบพัดลมระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับ สามารถชาร์จแบบ wireless 2เครื่องได้อย่างสบายเลยนะครับ แล้วก็ยังมี Ambient Light ให้อีก 64 เฉดสีในห้องโดยสารด้วยนะครับสำหรับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็เป็นขุมพลังไฮบริดที่มาพร้อมกับความประหยัดด้วยนะครับก็มีขนาด 1.6 ลิตรนะครับเทอร์โบนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ขนาด 1.49 กิโลวัตต์อาวนะครับพละกำลังสูงสุดเขาอยู่ที่ 232 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 367 นิวตันเมตรที่ 1,000 ถึง 4,100 รอบต่อนาที รองรับมาตรฐานการปล่อยไอเสียยูโร 6 นะครับ รถคันนี้นี่ก็เป็นระบบขับเคลื่อนแบบล้อหน้านะครับ มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะฮะ ตาม Eco Sticker เขาบอกว่า 19.6 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าที่มีการปรับใหม่นะครับทำให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link นะครับ ล้อนี้ก็เป็นขนาด 18 นิ้วนะครับแน่นอนครับ นอกจากนี้ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถือว่าจัดเต็มนะฮะตามสไตล์ของเขาเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเขายังมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร แล้วก็การรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร และช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเปิดตัวใหม่เนี่ยเข้ามาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 1.99 นะครับเปอร์เซ็นต์ดาวน์อยู่ที่ 25%นะครับผ่อน 48 เดือนเมื่อออกรถภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับเอาละครับเปิดตัวกันไปแล้วนะฮะเห็นราคาน่าสนใจขนาดไหนนะครับเริ่มต้น 1,599,000 บาท และรุ่น Prestige ก็คือ 1,749,000 บาทนะครับโดยสเปคที่เล่าให้ฟังมานะครับทั้งเรื่องของเครื่องยนต์นะครับทั้งเรื่องของราคานะครับเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาจัดมาให้เนี่ยถือว่าเป็น SUV ที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่ต้องการรถ SUV ไซส์ใหญ่เดินทางกันในแบบครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นเบาะแบบ captain seat แยกส่วนแบบชัดเจน แล้วก็สามารถปรับฟังก์ชันการใช้งานของเบาะได้อย่างหลากหลาย รวมถึงราคาที่บอกมาแบบนี้โอ้ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆนะครับและที่สำคัญเขายังมีแคมเปญพิเศษมาให้ด้วยสำหรับใครที่จองรถภายในวันที่31สิงหาคมนี้นะครับเอาละครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วมาพบกันใหม่กับ Offroad TV นะครับเราจะพาไปเจอกับรถรุ่นใหม่แบบไหนอะไรยังไง มาคอยติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ